กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุท คงเทศสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับเวลาที่เราพูดถึงอาหารที่ได้รับอิทธิพลมาจากต่างชาติเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีผู้ที่รู้สึกตื่นตาตื่นใจตื่นเต้น
อืม
อันนั้นคือในทางบวกแต่ว่าในทางตรงข้ามก็อาจจะมีผู้ที่ตั้งแง่ทันทีว่าโอ๊ยถ้ามาอย่างนี้ฉันไม่คุ้นฉันไม่สนใจเลยดีกว่านะฮะซึ่งอาหารในวันนี้ที่เราจะนำตำรับมาฝากคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นแนวนี้ฮะคือเป็นแนวได้รับอิทธิพลมาจากต่างชาติ
ค่ะ อืม แล้วก็เป็นแนวที่บอกว่ากินได้เหรอเพราะว่าเคยมีประสบการณ์
ครับ
ต้องไปกินไปที่พื้นที่นั้น
ครับ
ไปอยู่เกือบเดือนหนึ่ง
อืม
เป็นโอกาสที่ดีเลยค่ะ
ครับ
ได้ลดน้ำหนักเพราะกินอะไรไม่ได้
กินอะไรก็ไม่ได้โอ้อาจารย์ต้องไปในพื้นที่ท้องถิ่นหลายๆที่มากเลยนะเพื่อที่จะไปทำการศึกษาไปหาข้อมูลไปทำงานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์
ค่ะ พอดีได้มีโอกาสได้มีประสบการณ์ได้ไปสัมผัสแล้วก็ไปที่ชายแดนด้วยนะคะ
โอ้
ไปที่แบบชนบท
ครับ
วันนั้นวิถีของชนบทอ่ะบอกเลยแล้วกันนะคะว่าเมนูวันนี้เราได้รับอิทธิพลมาจาก อินเดีย
อินเดียนะครับ
พออินเดียนึกถึงโอเคถ้าในเมืองก็จะมีความสวยงามเขาจะกั้นเขตไว้เลยนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้คือเป็นเขตเมือง
ครับ
ถนนหนทางความสะอาดสะอ้าน
อืม ก็จะแบบหนึ่งเลย
แบบหนึ่งเลยค่ะ
ครับ
อันนี้ได้ไปที่ชนบท
ซึ่งก็จะแตกต่างชัดเจนมาก
ใช่ค่ะเวลาเราเดินทางไปเนี่ยนะคะ
ครับ
จะมีท้ายรถทุกคันจะติดคำว่า Horn please
บีบแตรด้วย
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นไปนี่
horn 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 เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะไปเนี่ยก็คือต้องมือโอ้โหไว้ค่ะ
ใช
ทุก่คันเธอบีบบีบเขาไม่มีไฟเขียวไฟแดง
ครับ
จะสมมุติว่าเป็นสี่แยกเขาก็จะมีแท่นปูนใหญ่ๆ
ฮะ อยู่ตรงกลาง
แล้วก็ตำรวจจราจรก็ขึ้นไปยืนอยู่บนแท่น
ฮะ
แล้วก็เป่าปี๊ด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 ไทยทางนู้นไปอีกทุกคนก็บีบแต่ปี๊ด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 เลยไม่รู้กันเสียงไหนไปทางไหนแล้วก็แบบนั่งก็ตื่นเต้นมากแบบโอ้โหเราจะมีชีวิตรอดกลับบ้านเราไหมเนี่ย
เสียงเป็นแบบนี้จริงๆแล้วมันก็ทำให้คนที่เขาขับรถอยู่ในท้องที่เนี่ยเขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติกับการที่ถ้าหากว่าขึ้นไปนั่งอยู่หลังพวงมาลัยแล้วต้องบีบแตร
อืม ใช่ไม่งั้นคุณจะไม่ได้ไป
แต่การที่ บ้านเราเนี่ยการบีบแตรใส่กันเป็นข้อห้ามเพราะว่าถ้าคุณบีบแตรใส่ใครเขาเนี่ยเดี๋ยวมีเรื่องกันแน่อะไรประมาณนี้มันโอ้โหมันแตกต่างชัดเจนมากนะฮะแล้วก็ถ้าใครที่เคยมีโอกาสไปไม่ว่าจะเป็นไปเยี่ยมชมหรือไปทำงานก็ตามเนี่ยคุณก็ต้องไปสร้างความคุ้นชินใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับ
ค่ะ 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 อืม ใช่ค่ะ
แล้วในกรณีนี้ของเราเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของอาหารการกินซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากเขาคุณก็ต้องสร้าง <laughs> ประสบการณ์แปลกใหม่
ความคุ้นชิน
ความคุ้นชินแปลกใหม่อีกด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่า
อืม
อาหารในวันนี้ของเราเนี่ยก็คือได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียเชื่อเลยว่าคุณผู้ฟังหลายคนโดยเฉพาะยิ่งผมเองพอบอกว่าได้รับอิทธิพลจากอินเดียอย่างแรกสุดที่นำมาก่อนเลยคือกลิ่น
กลิ่นอืม
<laughs> กลิ่นมาก่อนเลย
จริงค่ะ
นะฮะส่วนว่าจะเป็นกลิ่นที่ดีไม่ดีรับได้รับไม่ได้มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ส่วนตัวอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าถ้าเป็นคนของที่นั่นเองมันต้องได้อยู่แล้วอันนี้เราต้องเปิดใจให้กว้างนิดนึงนะครับถ้าเราเกิดมาอยู่แบบนั้นเราก็ต้องคิดว่าแบบนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้เกิดมาเจอแบบนั้นแล้วก็เลยคิดว่ามันไม่ปกตินะครับกับอีกหนึ่งเรื่องที่ หลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ว่าเวลาไปท่องเที่ยวถ้าคุณไปเที่ยวถ้าคุณไปกับทัวร์ถ้าคุณไปกับผู้ที่เขาทำหน้าที่นี้เขาต้องการจะให้คุณประทับใจอยู่แล้วเขาก็ย่อมจะต้องจองที่พักประเภทที่อำนวยความสะดวกให้คุณยิ่งถ้าหากว่าไปอยู่ในแถบที่มันมีความ
ค่ะ
ใช้เงินได้ <laughs> คุณก็จะได้อยู่ในโรงแรมที่หรูหราสวยงามสักหน่อยแต่ถ้าคุณไม่ได้ไปกับโปรแกรมทัวร์
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
คือคุณไปพักแบบนั้นแล้วคุณลงมาจากโรงแรมคุณก้าวผ่านโรงแรมไปสัก 3-4 ก้าวคุณก็เจอชีวิตที่แบบว่า
หน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ
อีกแบบหนึ่ง ชัดเจนมาก
ชัดเจนมากค่ะ
ใช่ทั้งที่อยู่ใกล้เองแค่นั้นน่ะ
อัน ค่ะนี่ได้ไป แลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรม
ครับ
นะคะเพราะนั้นเขาก็จะพาเข้าไปอยู่ในโรงเรียน
อืม
ที่เป็นโรงเรียนนานาชาติ
อืม
แล้วเขาก็สั่งเลยนะคะห้ามออกนอกประตูโรงเรียน
อืม
โดยเด็ดขาด
อืมครับ
อ่ะ แล้วอาหารที่เขาทำให้กินเนี่ย อันนี้ <coughs> มันก็จะเป็นอาหารที่เขาก็พยายามปรับรสชาติแล้วด้วยความที่เป็นโรงเรียนนานาชาติ
ครับ
ปรับรสชาติแล้วให้มีแบบความเป็นกลางๆ
มากที่สุด
ขนาดนั้นยังกินไม่ได้ด้วยเครื่องเทศที่มันกลิ่นแรงมาก
<laughs> ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็ณที่นั้นก็ได้มีโอกาสได้สัมผัสแกงตัวนี้ด้วย
อืมครับซึ่งวันนี้ที่เราจะพูดถึงคือแกงที่ชื่อว่า
แกงบุ่มไบ่ค่ะ
ครับอันนี้ถ้าเราสืบค้นไปนะครับก็จะเห็นว่าบางที่เนี่ยบันทึกเอาไว้ว่าใช้ชื่อนี้เพราะมันพ้องชื่อเมือง
ค่ะ
แต่ว่าอีกหลายที่เลยเขาก็บอกว่าไม่เกี่ยวกัน
อืม ค่ะ
โดยที่ยังหาข้อมูลชัดเจนหาคำอธิบายชัดเจนไม่ได้ว่าตัวคำว่าบุมไบเนี่ยรากศัพท์มาจากไหนอย่างไรแปลว่าอะไรงั้นเราข้ามเรื่องนี้ไป
ค่ะ
<laughs> เราไปที่รสชาติต่างๆอาจารย์ที่บอกว่าได้มีโอกาสไปสัมผัสตัวแกงบุมไบนี้เองเลยที่ท้องที่เขาเองเลยเนี่ย
อิน ใช่ค่ะ
รสชาติของมันหน้าตาของมันกับที่เรามาเห็นที่เนี่ยต่างกัน
เออหน้าตาของ ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะรสชาติของเขาที่นู่นเนี่ยนะคะ มันเป็น มันเป็นแกงข้น
ครับ
ข้นไม่ได้มีน้ำเยอะเพราะนั้นคือสังเกตดูว่าอาหารของเขาแต่ละอย่างเนี่ยไม่ได้เป็นแกงมีน้ำเหมือนบ้านเรา
ใช่
ทุกอย่างข้นข้นชนิดที่ว่าเอามากองไว้ที่ในจานเนี่ยมันก็อยู่อย่างนั้นอะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นวัฒนธรรมการกินของเขาเนี่ยคือเขาใช้มือเปิบ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าแกงเขาเหลวๆอ่ะมันกินไม่ได้มันต้องใช้ช้อนตักเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วของเขาเนี่ยก็จะเป็นอะไรก็ตามที่มันข้นๆที่สามารถจะหยิบจับได้หรือว่าเอาข้าวมาประกอบเอาหยิบข้าวมาแล้วก็หยิบไอ้ตัวเนี้ยไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทใดก็ตามทีเนี่ยมาเกาะอยู่กับข้าวได้
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นพออาจารย์บอกว่าแกงเขาข้นๆนึกภาพออกเลย
มันข้นข้นมากเลย แล้วก็ลักษณะของเนื้อสัตว์เป็นก้อนๆเช่นเดียวกัน
ครับ
นะคะ แต่ว่าเครื่องประกอบเดี๋ยวจะเล่าส่วนประกอบของที่บ้านเราเอามาเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะ เครื่องประกอบของเขาเนี่ย เออเป็นชิ้นๆแต่ว่า ในเครื่อง มีหลากหลาย
ครับ
ไม่ได้ของเราเนี่ยในบันทึกเนี่ยเรามีแค่อย่างสองอย่าง แต่ในนู้นของเขาเนี่ยมีอยู่หลากหลาย
อืม ครับ
แล้วบางอย่างเนี่ย มีรสเปรี้ยว
อืมครับ
มีรสเปรี้ยวด้วยเพราะฉะนั้นแกงของเขาเนี่ยก็จะมีความ
ครับ
เค็มกับเปรี้ยว
ครับ
ไม่หวานเนี่ยแทบไม่มีหวานเนี่ยท้ายๆเลย
ครับ
เค็มกับเปรี้ยวเป็นหลัก พอเราตักเข้าไปเนี่ยหนูสมมุติว่าตักเข้ามาหนึ่งคำเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ก็สัมผัสในรสชาติก่อนเลยอย่างอื่นเลยคือกลิ่นที่ฉุนมาก
อืม
กลิ่นของเครื่องเทศสารพัดอย่าง
ครับ
แล้วในนั้นก็จะมีเครื่องเทศแบบเป็นชิ้นๆอยู่ด้วย
ไม่ได้เป็นแบบตำป่นนะฮะเป็นชิ้นๆด้วยเครื่องเทศที่เป็นชิ้นๆก็กินไม่ได้สิอาจารย์
ค่ะ เป็นชิ้นๆอยู่ด้วย แต่เขาก็กินกันนะ
ก็ <laughs> โอเค
เขาก็กินกันน่ะเราก็มองแล้วก็
ครับ อืม
จะไม่กินก็เกรงใจเขาเพราะเขาเลี้ยง
ครับ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่เวลาที่อาจจะมีใครเคยมีประสบการณ์ว่าอุ๊ยทำไมเขามีกลิ่นตัวกันแรงจังเลยนั่นก็เพราะว่าการบริโภคเครื่องเทศเหล่านี้มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ทำให้มันเข้าไปอยู่ในร่างกายแล้วมันก็จะขับออกมาทางผิวหนังด้วยนะนั่น สำหรับบ้านเขามันคือกลิ่นปกติ
ค่ะ
เราเองต่างหากที่เป็นจมูกคนต่างชาติ
อืม
<laughs> เราต้องไปทำตัวให้ชินด้วยการกินเครื่องเทศนี้เข้าไปด้วย
ค่ะ
<laughs> นะครับใช่ครับเรากลับเมืองไทยกันเถอะเดี๋ยวเราจะไม่มีเวลาเพียงพอ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวไม่ถึง
เรากลับเมืองไทยมาเพื่อมาดูว่าแล้วตำรับที่หลังจากที่เอาเข้ามาได้รับอิทธิพลมาแล้วเนี่ยของเรามาทำกันอย่างไรบ้าง
เราก็มาการเอาเราก็มาปรับโดยใช้เครื่องเทศของเรานะคะแล้วก็เพียงแต่ว่าให้มีลักษณะใกล้เคียง
ครับ ครับ
และก็รสชาติสอดคล้องกับ รสนิยมและบริบทของคนไทย
ครับได้เลยฮะ
นะคะ ส่วนคือที่นู่นเป็นแกงเนื้ออย่างเดียว
อืม
นะคะแต่เมนูที่เขาให้กินเนี่ยเขารู้ว่าคนไทยเนี่ยบางคนไม่กินเนื้อ
ครับ
เขาทำเป็นแกงไก่ให้
เพราะฉะนั้นตัวแกงนี้เนี่ย เท่าที่ได้รู้จักหรือว่าที่ถูกบันทึกไว้ก็จะทำอยู่แค่2เนื้อสัตว์นี้เท่านั้น
ค่ะเนื้อกับไก่
ไม่เนื้อก็ไก่ครับ
ในตำรับที่จะเอามาเล่าให้กับคุณผู้ฟังฟังในวันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นตำรับที่มาจากหนังสือนวราชมงคลสิริไทยทิพย์ศิลป์นะคะ
ครับ
ที่มีการทำเมนูนี้เป็นเครื่องเสวย
ครับ
เป็นแกงบุ่มไบ่เนื้อแบ่งออกเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนแรกคือส่วนผสมที่เป็นแกงกับอีกส่วนหนึ่งคือเป็นส่วนเครื่องแกง
ครับ
ขออนุญาตเล่าในส่วนของเครื่องแกงนะคะเครื่องแกงประกอบไปด้วยพริกแห้งเม็ดใหญ่
อืม
แช่น้ำเอาเม็ดออกนะคะ5เม็ด
ครับ
หอมแดงซอยเศษ1/4ถ้วยกระเทียมซอย1ช้อนโต๊ะข่าหั่นละเอียด1ช้อนชาขมิ้นสดหั่นละเอียด1ช้อนชา
ครับ ครับ
ตะไคร้หั่นฝอย1ช้อนโต๊ะเกลือป่น1ช้อนชาพริกไทย5เม็ดพริกไทยเม็ดนะคะ
อืม ครับ ครับ
ลูกผักชีคั่ว1ช้อนชา
อืม
ยี่หร่าคั่วครึ่งช้อนชา
อืม
ดอกจันคั่วป่นครึ่งช้อนชา
<chuckles>
ลูกจันคั่วป่นอีกครึ่งช้อนชา
กลัวจะไม่
ลูกกระวานคั่วป่นอีกเศษ1/4ช้อนชา
<chuckles> กลัวกลิ่นจะไม่แขกอาจารย์ <laughs>
<laughs> แล้วก็ปิดท้ายด้วยกะปิ1ช้อนชาด้วยความที่เครื่องแกงเขาเนี่ยจะมีกลิ่นเครื่องเทศค่อนข้างแรงเพราะนั้นเราก็พยายามปรับนะคะ
เนี่ย ครับ อืม
โดยใช้เครื่องเทศที่เป็นเครื่องเทศของบ้านเรา
ครับ
แล้วก็ ถึงแม้ว่าจะมีหลากหลายแต่เราก็ไม่ได้ใส่มากมาย
ครับ
ใส่แค่ครึ่งช้อนชาครึ่งช้อนชา1ช้อนชานะคะ
อืม คือเอาให้ได้อารมณ์
ค่ะ
ว่าต้องได้กลิ่นแบบนี้ถึงจะเป็นแกงแขกถ้าไม่ได้กลิ่นแบบนี้ซะเลยเนี่ยแล้วมาทำเป็นแกงกะทิอีกเนี่ยมันจะไม่มีความแตกต่าง
ค่ะ ค่ะมันจะกลายเป็นแกงไทยธรรมดาทั่วๆไป
ใช่ครับแต่ว่าจากที่อาจารย์เล่าให้ฟังก็จะเห็นว่ามันไม่จัดจนเกินไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็น่าจะได้รับการปรับเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว
อ่า คุณผู้ฟังเอาเครื่องแกงทั้งหมดนี้โขลกให้ละเอียดแล้วก็พักเอาไว้
ครับ อืม
นะคะ
ครับ
ส่วนผสมของตัวแกงนะคะก็จะประกอบไปด้วยเนื้อสันนอกครึ่งกิโล
ครับ
เอามาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋า ใหญ่ๆประมาณ2นิ้ว
อืม ซึ่งอันนี้เป็นอีกหนึ่งลักษณะของแกง หน้าตาแกงแขกจะแบบเนี้ยคือเราไม่
ใช่ค่ะ
ได้หั่นเป็นชิ้นบางๆใช่ครับจะเป็นแบบก้อนใหญ่
ชิ้นเล็กๆ ค่ะ หางหัวกะทิ1ถ้วยหางกะทิ3ถ้วย
ๆครับ ครับ
แตงร้านลูกใหญ่1ผล
อืม
หอมแขกหัวเล็ก5หัว
ครับ
น้ำปลา3ช้อนโต๊ะน้ำมะขามเปียก3ช้อนโต๊ะ
นี่ไง
น้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะ
ผมว่าเนี้ยน่าจะเป็นส่วนที่เอามาปรับเป็นไทยด้วยใช้มะขามเปียกเนี่ย <chuckles> นะครับ
ใช่ค่ะ ใช้ความเปรี้ยวจากมะขามเปียกเพราะเปรี้ยวที่นู่นเนี่ย
เปรี้ยว
ไม่เป็นเปรี้ยวจากผลไม้เหมือนกันแต่ว่าเขาหั่นเป็นชิ้นเลยลูกอะไรก็ไม่รู้
ใช่แต่เป็นผลอะไรไม่รู้ อา ครับครับทีนี้เรามาประกอบแกงกันครับอาจารย์ครับ
นะเอาหางกะทิต้มกับเนื้อ ด้วยไฟอ่อนๆจนกระทั่งเปื่อย
ก็เหมือนกับเคี่ยวให้มันเปื่อยนั่นเองนะครับอาจารย์ครับวิธีการแบบนี้เนี่ยคือเราต้องเริ่มต้นจากการใส่เนื้อเข้าไปในหางกะทิตั้งแต่อุณหภูมิปกติหรือว่ารอให้หางกะทิเดือดแล้วค่อยใส่ตัวเนื้อเข้าไปครับ
ใช่ค่ะ ที่จริง ใส่หางเอาหางกะทิต้มให้พอเดือดก่อน
อืม
แล้วก็ ใส่ลงไปนะคะ
ครับเอาเนื้อใส่ลงไป
แต่ อันเนี้ยมันจะทำให้ไม่คาวจัด
ครับ
ถ้าใส่ไปทั้งที่ ยังไม่เดือด
น้ำยังอุณหภูมิปกติอยู่เนี่ยมันจะ
ค่ะ มันจะกลิ่นคาวมากกว่าค่ะ
ค่อนข้างคาว ครับ แต่ อันนี้เราคงไม่กลัวมั้งอาจารย์เครื่องเทศเยอะสักขนาดนั้น
<laughs> ค่ะ
<laughs> อ่ะทีนี้ก็เคี่ยวไป
ต่อมาพอเคี่ยว
ฮะ
เอา
หางกะทิเคี่ยวอ๋อ
หัวกะทิเมื่อกี้เอาหางกะทิเคี่ยวกับเนื้อนะคะแล้วก็จนนุ่มแล้วก็พักไว้
ไปเคี่ยวแล้วครับ อืม
เอาหัวกะทิมาผัดด้วยไฟกลางค่อนข้างอ่อนจนกระทั่งแตกมัน
ครับ ครับ
เอา น้ำพริกที่เราโขลกเมื่อสักครู่มาผัด ให้หอม
ครับ ครับ
พอผัดให้หอมเสร็จเรียบร้อยก็เอาเนื้อที่เราต้มเมื่อสักครู่นี้นะคะมาผัดกับน้ำพริกแกงที่ผัดกับหัวกะทิเอาไว้
ก็คือช้อนขึ้นมาแต่เนื้อแต่ตัวหางกะทิต้มเนื้อเนี่ยก็แยกไว้ก่อน
ค่ะเอามาผัดจนกระทั่งหอม
ครับ ครับ
จากนั้นค่อยๆเติมหางกะทิลงมา
อืม
เติมหางกะทิลงไปเพื่อไม่ให้มันแบบคือพอเอาเนื้อใส่ลงไปมันก็จะ
งวดขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
ข้น ค่ะ พอผัดจนกระทั่งเหมือนกับว่าให้เนื้อเนี่ยมันมีการซึมซับเอาเครื่องแกงเนี่ยเข้าไปแล้วนะคะก็เติมหางกะทิลงไป
ครับ ครับ
อย่าให้มากนักนะคะ
อืม
จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บน้ำมะขามเปียก
ก็คือให้ไอ้ความหวานความเปรี้ยวความเค็มมาเป็นการปรุงท้ายสุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ จากนั้น เมื่อกี้เรามีผักอยู่2ชนิด
ครับ
คือแตงร้านกับหอมแขก
แตงฮะ ครับ
ให้เอาหอมแขกเนี่ยไปเผาให้สุกให้หอม
ก่อน
ค่ะแล้วก็มาปอกเปลือกไม่ต้องหั่นอะไรนะคะหอมทั้งลูกเลยแล้วก็ลงไปต้ม
ครับ อ่า
นะคะ
อันนี้คือหลังจากที่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วครับ
ลง หลังจากปรุงรสแล้วนะคะแตงร้านให้หั่นเป็นท่อนๆแต่ละท่อนเนี่ยยาวประมาณ2นิ้ว
ครับ ครับ
แล้วก็เอามาผ่าสี่
ครับ
ปอกเปลือกให้เรียบร้อยผ่าสี่นะคะตักเอาไส้ออกไม่เอาไส้เอาแต่ตัวเนื้อแตง
ครับ ครับ
ลงไปต้ม
ครับ
พอทั้งสองอย่างเนี่ยน้ำกะทิเข้าสุกดีแล้วก็น้ำก็เริ่มงวดลงยกลงเป็นอันเสร็จ
ซึ่งใน ตำรับนี้ก็จะเห็นว่ามีความพยายามทำให้แกงเนี่ยน้ำไม่เยอะ
ค่ะ
แต่เชื่อว่าน่าจะเยอะกว่าที่
ของอินเดีย
ต้นฉบับเขาครับเพราะต้นฉบับเขานี่ก็คือว่าเอามือหยิบกินได้แต่ของเราเนี่ยคงจะเป็นแกงที่ต้องใช้ช้อนตักอยู่ดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้คือโดยรสชาติแล้วเนี่ยมันก็จะ
เค็มเปรี้ยวหวาน
ซึ่งอาจารย์เทียบเคียงกับที่อาจารย์ได้ไปกินต้นฉบับมาแล้วรสชาติต่างกันไหมครับ
ต่างกันเยอะเลยค่ะของเขาเนี่ยนะจะเค็มแล้วก็เปรี้ยวเนี่ยมาจากไอ้ตัวเนื้อที่เป็นเนื้อผักอะที่มันมีอยู่ในแกง
ซึ่งแปลว่าถ้าเกิดเราตักไม่โดนตัวนั้น
ก็เค็มอย่างเดียว
ก็จะ แต่ว่าถ้าพอเรามาทำเป็นแกงบุ่มไบ่เนื้อในบ้านเราเนี่ยมันผสมผสานเข้าไปในน้ำแกงเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องได้รสชาตินี้
ใช่ค่ะ
นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งการปรับปรุงรสชาติที่ชัดเจนมากว่าถ้าทำให้เป็นไทยแล้วเนี่ยคือมันจะผสมนวลเนียนกันอยู่ในอาหารนะครับคือไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้แต่ว่าอย่างของต้นตำรับเขาคุณตักไม่เจอเนื้อชิ้นไอ้ผลไม้ชิ้นนั้นคุณก็ไม่เปรี้ยว
ค่ะค่ะ
<laughs> คุณ
แทบจะไม่มีรสเปรี้ยวนะคะมันมีแบบเหมือนมันคือมันก็มีเปรี้ยวบ้างแต่เหมือนกับว่าเปรี้ยวจากการที่ไอ้ผลไม้ตัวนั้นน่ะมันโดนความร้อนแล้วมันก็ละลายมีความเปรี้ยวแทรกลงไปในน้ำแกงบ้างแต่ว่าแล้วก็ไม่ได้หวานแบบ
ครับ อืม ครับ
หวานแบบใส่น้ำตาลเขาหวานจากอะไรก็ไม่รู้
<laughs> อาจารย์ครับในกรณีเราทำขายกันนะครับของเราเป็นช่วงของการกินง่ายขายคล่องเนี่ยถ้าลูกค้าอยากจะมีทางเลือกที่ไม่ใช่เนื้อเรา
ก็ใช้ไก่ค่ะ
ตอนนี้ทำเวลาทำไก่คือตอนทำเนื้อเราต้องเอาเนื้อไปเคี่ยวกับน้ำหางกะทิ
หางกะทิ
ตอนทำไก่ต้องไหมครับ
ควรจะทำค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะให้ตัวเนื้อไก่เนี่ยมันมีความชุ่มของ กะทิความมันจากกะทิเข้าไปแทรกอยู่ในเนื้อแล้วการที่เอาเนื้อไก่เนี่ยลงไปเคี่ยวกับกะทิแล้วเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราผัดลงไปผัดกับน้ำพริกเนี่ยน้ำพริกมันสามารถที่จะแทรกซึมได้เร็วกว่า
อืม อ๋อครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไก่ได้เป็นเนื้อได้แต่ว่าก็ยังคงต้องเน้นว่าเป็นชิ้นโตอยู่ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้
ชิ้นโตเท่าที่ทำได้อะสำหรับเนื้อไก่
พอ ครับพอมันเป็นน้ำที่ค่อนข้างจะขลุกขลิกอะไรแบบนี้เนี่ย เรากินกับอะไรดีมั้งครับอาจารย์
โดยปกติคือการรับประทานกับข้าวเนี่ยนะคะแต่นอกเหนือจากนี้เรานึกถึงว่าอย่างแกงมัสมั่นหรือน้ำพริกหมูสะเต๊ะอะไรอ่ะเรายังกินกับขนมปังได้เวลาเราไปซื้อเขาก็จะมีขนมปังปิ้ง
ครับ อืม ครับ
ถามว่าเอาไหม
ครับ
ใช่ไหมคะ
ฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งว่าอาจจะกินกับขนมปังได้
ครับ ซึ่งถ้าเป็นขนมปังเนี่ยก็คือมันก็ต้องเอาเฉพาะแค่น้ำแกงมาทา หรือจิ้ม
อาจจะตักเนื้อมากินด้วยเลยก็ได้
เพราะเนื้อมันจะเปื่อยแล้ว
ค่ะเนื้อมันจะเปื่อยแล้วนะคะ
อา แบบนี้นะครับ
แต่ที่นู่นกินกับโรตี
โรตีก็คือตัวแป้งนิ่มทอด
ค่ะ ค่ะที่นั่นก็เป็นโรตีคือเขาเป็น
อา
บ้านเราเนี่ยทอดนะคะแต่อันนั้นคือเป็นแผ่นแป้งโรตีที่เขามีการปิ้งให้สุกมามันเป็นแป้งแห้งๆเค็มๆนุ่มๆอร่อยดี
อืม ครับ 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 <laughs>
คือไปนู่นกินได้อย่างเดียวคือแป้งโรตี
แป้งโรตี
ค่ะและไอ้แกงตัวนี้น่ะคือเพิ่งคิดเทียบเคียงกับว่ามันน่าจะคล้ายกับไอ้แกงตัวนี้
<laughs> ครับ
แต่ตอนที่เขาบอกก็ไม่ได้ชื่อบุมไบนะเขาชื่ออะไรก็ไม่ทราบ
ชื่ออะไรก็ไม่รู้งั้นถ้าหากว่าในกรณีการทำขายเนี่ยทางเลือกก็คือเนื้อสัตว์เป็นเนื้อหรือเป็นไก่
ใช่ค่ะ
ส่วนการกินร่วมกับอะไรนะครับก็สามารถจะเทียบเคียงได้ทั้งขนมปังได้ข้าวได้หรือจะเป็นแป้งโรตี อย่างที่ว่านี้ก็ได้นะครับแล้วก็สามารถจะขายได้ทั้งหน้าร้านด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Delivery ก็ได้ด้วยเพราะว่าอันนี้คือเป็นแกงที่ทำเสร็จแล้วก็แยกว่าคุณจะกินกับอะไรเท่านั้นเองนะครับอาจารย์คิดว่าอันนี้น่าทำไหมฮะน่าจะขายได้ขายดีไหมอาจารย์
ได้ด้วยเลย สำเร็จรูปมาค่ะ นะ น่าจะขายได้เพราะว่า
ครับ
คุณผู้ฟังอาจจะต้องมีการปรับรสชาติให้คุ้นเคยกับบริบท
อืม
นะคะว่าสมมุติว่าคุณผู้ฟังอยู่ทางใต้เนี่ยชอบขมิ้นอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ชอบความเผ็ดร้อน
อา
นะเพราะนั้นปรุงรสชาติให้สอดคล้องกับบริบทของท่าน
อืมว่าอยู่ในพื้นที่ไหนยังไง
อาจจะเติมขมิ้นเข้าไป
ครับ
ให้เป็นแกงสีเหลือง
ครับ
นะคะแล้วก็ปรุงให้มีรสชาติที่จัดจ้านขึ้นเผ็ดนาเผ็ดเค็มนำ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนเปรี้ยวหวานเนี่ยตามไปทีหลัง
อา ครับ
อาจจะเป็นตัวทางเลือกคือเรื่องของรสชาติ
ครับ
กับเครื่องแกง
ครับ
นะคะถ้าทางเหนืออาจจะทำให้มันนวลเนียนกว่านี้นิดนึง
อืม
ไม่ต้อง รสชาติไม่ต้องให้เข้มข้นขนาดนี้ลดขมิ้น
ครับ
หรืออะไรเนี่ยเพื่อ ตามบริบทมันจะทำให้สามารถที่จะเอามาเป็นทางเลือก แบบใหม่ในการกินง่ายขายคล่องจริงๆทางเหนือก็จะมีพวกอะไรนะคะข้าวซอย
ครับ ครับ
ที่เป็นสไตล์แบบนี้
อา
อาจจะเป็นใช้เป็นทำเป็นทางเลือกหนึ่งของข้าวซอยกินกับเส้น
อาครับซึ่งก็มันจะมีรสชาติที่แตกต่างไปจากแกงกะทิทั่วไปก็
ใช่ค่ะ
ลองดูนะครับแล้วก็ถ้าให้ข้อมูลประวัติหรือไป ลอง ดูไอ้ตัวความน่าสนใจของเนื้อหาอะไรต่างๆนานาฝากไว้ด้วยเนี่ยคุณลูกค้าของคุณก็อาจจะตื่นเต้นกับการได้ลองสั่งเมนูนี้ก็ได้นะครับหมดเวลาแล้วครับสำหรับพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องกับเมนูแกงบุ่มไบ่นะครับพบกันใหม่ใน
ค่ะ
เมนูหน้ากับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศครับวันนี้ลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ